มาถึงช่วงของข่าวดี วันนี้สมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่16ข้อที่13ถึงข้อที่19ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเขตเมืองซีซาริยาแห่งฟิลิป และตรัสถามบรรดาศิษย์ว่า คนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร เขาทูลตอบว่า บ้างกล่าวว่าเป็นจอห์นผู้ทำพิธีล้าง บ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเอลียาบ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเยเรมีหรือประกาศกองค์ใดองค์หนึ่ง พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตร ทูลตอบว่า พระองค์ คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่าซีโมนบุตรของจอห์น ท่านเป็นสุข เพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้แต่พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เราบอกท่านว่า ท่านคือศิลา และบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่ง ที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ จะแก้ในสวรรค์ด้วย คุณผู้ฟังครับวันนี้บรรดาอัครสาวก ตอบคำถามพระเยซูเจ้าตามทัศนะของคนทั่วไป คนเหล่านี้คิดว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นประกาศกที่ยิ่งใหญ่คนใดคนหนึ่งในอดีต พระเยซูเจ้าทรงเป็นประกาศกที่ยิ่งใหญ่คนใดคนหนึ่งในอดีตที่กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ความเชื่อเช่นนี้อาจจะมีต้นตอมาจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ โดยเฉพาะ บทที่18ข้อที่18ที่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะตั้งประกาศกผู้หนึ่งจากท่ามกลางชนชาวยิว อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับ เปโตรเองก็ยอมรับว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้า และทรงเป็นพระผู้ไถ่ที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทาน และชนชาวยิว เฝ้าคอยมานานนั่นเองครับ แม้ว่าพระเยซูเจ้าจะตรัสถามเราอย่างเดียวกันนี้ เราจะตอบว่าอะไร พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ไถ่ของเราหรือไม่ วันนี้พระเยซูเจ้า ทรงเปิดเผย และพระองค์ได้บอกว่าท่านคือศิลา และศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเรา ศิลาซึ่งพระเยซูเจ้าทรงใช้เป็นฐานรากสร้างพระศาสนาจักรนั้น วันนี้อาจจะหมายถึง ประการแรก พระเยซูเจ้าเอง พระเยซูเจ้าเองที่ทรงช่วยให้รอดโดยการตายเพื่อเราบนกางเขน ประการที่สองก็คือเปโตรผู้นำคนสำคัญคนแรกของพระศาสนาจักรในกรุงเยรูซาเล็ม อีกประการก็คือหลักข้อความเชื่อ ที่เปโตรกล่าวซึ่งคริสตชนผู้เชื่อที่แท้จริง คนต่อๆมาจะกล่าวรับรองเช่นเดียวกัน แต่ก็น่าจะหมายถึงเปโตรในฐานะผู้นำพระศาสนจักรมากที่สุดนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้ายังตรัสว่าประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย ความหมายของ บทพระวรสารในวันนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานหลายศตวรรษแล้วครับบางคนก็กล่าวว่ากุญแจหมายถึง สิทธิอำนาจของพระศาสนจักรที่จะดำเนินการลงวินัยกำหนดกฎระเบียบและบริหาร ขณะที่คนอื่นๆก็กล่าวเช่นเดียวกันนะครับว่ากุญแจนั้นให้สิทธิอำนาจที่จะประกาศว่าบาปได้รับการอภัยแล้ว และยังมีท่านอื่นๆที่กล่าวว่ากุญแจอาจจะหมายถึงโอกาสที่จะนำผู้คนเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ โดยการนำพระวาจาแห่งความรอด ของพระเจ้าให้เขาได้รับทราบ และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ ผู้นำทางศาสนาในยุคนั้นก็คิดว่าพวกเขา ถือกุญแจพระอาณาจักรสวรรค์ และ ในการนี้เขาจึงพยายามที่จะปิดกั้นไม่ให้บางคนเข้าไป เราอาจหรือไม่อาจตัดสินใจว่า จะเปิดประตูพระอาณาจักรสวรรค์รับคนนั้นคนนี้ หรือปิดเสีย ไม่ให้เข้า แต่บทพระวรสารวันนี้ครับ พระเยซูเจ้าทรงใช้เราให้ช่วยผู้อื่น พบ หนทางที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ ประตูอาณาจักรนี้เปิดกว้าง เปิดกว้างเพื่อต้อนรับทุกคน ที่เชื่อในพระคริสตเจ้าและปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ